สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดราคากระเป๋าที่ชมพู่ถือในงานแต่งแพทริเซียโน้ตบอกเลยช็อกฟิวเวอร์ แม่ไม่เคยแผ่วกับตำแหน่งเจ้าแม่แฟชั่นเมื่อคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยา ไม่ว่าจะออกงานไหนก็สวยเฉิดฉายเสมอ อย่างล่าสุดในงานแต่งของน้องสะใภ้คนเล็กแพทริเซียกู๊ดกับน้องชายสามีโน้ตวิเศษ คุณแม่ชมก็สวยโดดเด่นเช่นเคย อีกหนึ่งความปังปุริเย่ต้องยกชุดเดรสซีทรูคลุมยาว ส่วนกระเป๋าที่แม่ถือ ราคา 6,295 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยอยู่ราวๆ 200,000 กว่าบาท แต่ระดับแม่ชมราคานี้ไม่สะเทือน ส่วนเราๆนั้นก็แบบช็อกฟินมากแม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ